กลางค่ำกลาง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่งต่อความรู้ความเข้าใจเรื่องยางพารา จากคำถาม ทำไม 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 แล้วเศษหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสองร้อยสี่สิบวันคืออะไร หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำไมภาคใต้ยางออกดีกว่าเหนือและอีสานก่อนจะบอกว่าภาคใต้ยางออกดีกว่ามาทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งร้อยแปดสิบวันและสองร้อยสี่สิบวันก่อนนะครับ เราสามารถกรีดยางได้ สิบสอง เดือนต่อหนึ่งปี ถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมต้นไม่เปียกต้นยางก็ให้น้ำยางได้ตลอดทั้งปี โดยหนึ่งเดือนมี สามสิบ วันเรากรีดสองพักหนึ่งค่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนกรีด ยี่สิบ วันจะได้ที่ สองร้อยสี่สิบ วันต่อปี ซึ่งภาคเหนือและอีสานก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ วัน โดยประมาณสูงสุด แล้วภาคใต้และน่าจะได้ สองร้อยสี่สิบ วันด้วยมิใช่หรือคำตอบคือ ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็สุดๆแล้วจากฝนที่ตกชุกตลอดปีน้ำท่วมขังค่าเฉลี่ยภาคใต้กรีดได้แค่ เก้า เดือน เท่านั้น เมื่อภาคใต้กรีดได้น้อยต้นยางได้พักเยอะสารอาหารที่เก็บในต้นยางยิ่งมาก เมื่อได้กรีดยางจะออกดีออกมากเปอไรน้ำยางสูงฝนที่ตกตลอดปีคือต้นทุนน้ำที่ยางออกดี แต่ภาคเหนือและอีสานหรือพื้นที่อื่นๆที่ฝนตกน้อยวันที่กรีดได้เยอะ สองร้อยสี่สิบ วันโดยเฉลี่ยเกิดอะไรขึ้นกับต้นยาง เมื่อฤดูแล้งใบร่วงก็ไม่หยุดกรีด เพราะเห็นคนใต้ยังกรีดอยู่ตลอด ต้นยางไม่ได้น้ำไม่มีสารอาหารใดๆเพิ่มต้นยางย่อมโทรมเกิดอาการเปลือกแห้ง ตายนึ่ง น้ำยาง ออกยังไหลอยู่แต่เปอไร้น้ำยางน้อยน้ำเลี้ยงเยอะน้ำยางใส สำหรับคนที่ทำขี้ยางจะสังเกตได้จากเมื่อคนกรดยางจะแข็งช้าน้ำกับขี้ยางที่ได้เท่าๆกันบ่งบอกได้เลยว่าต้นยางกำลังต้องการสารอาหาร ธาตุอาหารเพิ่ม มาถึงท้ายนี้จะพอเห็นภาพบ้างหรือยังครับทำไมยางถึงออกไม่เหมือนกันคุณภาพน้ำยางแตกต่างกันธรรมชาติคือสิ่งสำคัญสิ่งที่เราเพิ่มได้คือธาตุอาหารต่างๆที่ต้นยางต้องการ เมื่อต้นยางได้รับธาตุอาหารที่บำรุง ยางจะเข้มข้นขึ้นได้เนื้อขี้ยางที่แข็งขึ้นน้ำเลี้ยงน้อยลง แต่ถ้าหลงผิดคิดว่ายาเร่ง คือธาตุอาหารสารอาหาร อันนี้คือโทษร้ายแรงยางออกเพิ่มแต่มันคือการรีดน้ำเลี้ยงต้นให้ออกมาเพิ่มทำให้ต้นยางยิ่งเกิดโรคเปลือกแห้งเร็วยิ่งขึ้น ตายนึ่ง ยืนต้นตายเร็วขึ้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มทองแดงกดติดตามกันต่ออีกสองข้อ ทำไม ทำไม พาราไว้คือธาตุรอง ธาตุเสริมที่ออกแบบมาเพื่อบำรุงต้นยางโดยเฉพาะ ตอบโจทย์ของต้นยางพาราทุกสายพันธุ์รศเศษหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบ กรมวิชาการเกษตร
สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดจุดหนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอท็อปของหนุ่มทองแดง พาราไวปุ๋ยน้ำธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องรีดสามนิ้ว ยางออกดีบำรุงรักษาหน้ายาง เปลือกงอกเกลียวต้นสมบูรณ์
จะราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน